ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ขุสุคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาศาลแม่อันนี้ครับพี่น้อง เพื่อสิมา เบิ่งอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องพอดีอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิมาแก้บนอยู่ศาลแม่อันนี้ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็เสร็จคลิปบริเวณ ศาลแม่ฮันนี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องว่ารถหลายส่ำใดครับพี่น้อง คนหลายส่ำใดครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันกับบ่าวซึ่งกันครับผม ตอนนี้ผมเองบ่าวซึ่งกันก็จอดรถไว้ไกลเติบครับพี่น้องประมาณเกือบพอโลครับพี่น้องจอดไว้แล้วก็ย่างเข้ามาครับพี่น้อง จอดไว้ไกลเติบเพราะว่ารถมันเข้าบ่ได้เนาะเพราะว่าคนหลายแฮงครับพี่น้องผมเองบ่าวซึ่งกันก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบริเวณศาลแม่อันนี้ก่อนครับพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งในกันกับบ่าวซึ่งกันเนาะ ผมเองบ่าวซึ่งกันก็มานำเพิ่นครับพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อ อาจจะได้โชคได้ลาภกลับไปเนาะ ผมเองบ่าวสิคานก็เลยมาเบิ่งในเพิ่นครับพี่น้องเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นดังเนาะ ครับพี่น้องคราวที่แล้วเพิ่นบนไว้ครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มาแก้บน ผมเองบ่าวสิคานก็ได้ยินข่าวๆก็เลยมาเบิ่งในเพิ่นครับพี่น้องเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นไปเรียนไสหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรียนไสผมเองบ่าวสิคานก็ไปทุกที่ครับพี่น้องไปตลอดเนาะไปเบิ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องไปเบิ่งตลอดอยู่ครับพี่น้องเอ้ามื้อนี้ผมเองได้ยินข่าว ว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิมาศาลแม่ฮันนี่ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยต้องมาเบิ่งแล้วก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำว่าพี่น้องเฮาอยู่บริเวณศาลหลายปานใดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม มื้อนี้เนาะตอนนี้ก็สิฮอดหน้าศาลแล้วครับพี่น้องก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับว่าอยู่หน้าศาลคนหลายปานใดเนาะ ตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่หน้าศาลครับพี่น้องพี่น้องเฮาก็มาฮอดก็มาซื้อพวงมาลัยซื้อธูปซื้อเทียนก็ไปขอพรจาก แม่ฮันนี่เนาะเฮาก็เบิ่งในกันกับบ่าวซึ่งกันครับผมผมเองบ่าวซึ่งกันก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบริเวณ ของหน้างานมันครับพี่น้องว่า หน้างานคนหลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะเฮาก็เบิ่งในกันกับบ่าวซึ่งกันครับผม ตอนนี้ผมเองบ่าวซึ่งกันก็อยู่หน้าศาลครับพี่น้อง ผมเองก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะว่าอยู่หน้าศาลคนหลายส่ำใดครับพี่น้องบริเวณศาลเนาะ ของแม่ฮันนี่เพิ่นครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันกับบ่าวซึ่งกันครับผมผมเองบ่าวซึ่งกันก็มา เพื่อหมานให้เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่าผมเองบ่าวสิงคานก็เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งนำว่าบริเวณ หน้าศาลแม่ฮันนี่เฮาคนหลายปานใดครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม หลายแฮงครับพี่น้องคนหลายแฮงมื้อนี้เนาะเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม ก็สิเข้าไปฮอดหน้าศาลก็ยากแน่อยู่ครับพี่น้องเพราะคนแออัดกันแฮงเนาะคนหลายแฮงครับพี่น้อง อยู่กับห่างเติบครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิหาช่องทางเข้าให้ใกล้ๆเนาะ เพื่อสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้องเพื่อพี่น้องเขาสนใจ ในเรื่องนี้เนาะเฮาก็เบิ่งในกันกับบ่าวซึ่งกันครับผม เอาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวสิงคานเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาศาลแม่ฮันนี่ครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพิ่นสิมาแก้บนผมเองก็เลยต้องมาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งวิธีการแก้บนเพิ่นครับพี่น้องเพื่อได้ โชคได้หมานไปนำเพิ่นเนาะเอาเบิ่งในการเรื่อยๆครับบ่าวสิงคานครับเพิ่นครับผมโอ้เว้าบ่ค่อยคล่องเนาะเบิ่งแล้วก็พิจารณญาณเด้อพี่น้องพิจารณญาณนำครับพี่น้อง การเบิ่งก็พิจารณญาณนำครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่หน้าศาลครับพี่น้องเขาบ่ทันได้อยู่ครับพี่น้องคนหลายแฮงเนาะ เดี๋ยวสิหาสองทางเข้าไปอยู่เพื่อสิได้อยู่ใกล้ๆเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็อุ๋งอิ๋งยังบ่ทันได้มาเด้อพี่น้องอุ๋งอิ๋งยังบ่ทันได้เข้ามาเพียงแต่ว่าผมเองบ่าวสิงคานก็เฮ็ดคลิปบริเวณงานหรือบริเวณ หน้าศาลแม่ฮันนี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะว่า คนหลายส่ำใดเนาะ ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม เมื่อกี้ก็กล้องผมสะดุดหน่อยหนึงครับพี่น้องก็อย่าว่ากันเอาเบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใกล้เรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเพื่อจะแหย่เข้ามาได้เนาะ โอ้คนหลายแฮงครับพี่น้องหลายยอมรับหลายแฮง ความศรัทธาของคนเฮาเนาะเพื่อสิมาขอโชคขอลาภหรือขอพรเป็นสิริมงคล ของเฮาเนาะเพื่อสิได้ร่ำได้รวยมีเงินมีทองใช้เนาะพี่น้องเฮาก็อย่าว่ากัน เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณเด้อพี่น้องเอ้ย ผมเองบ่าวสิงคานก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะมื้อนี้เพื่อ พี่น้องเฮาสนใจอยากเบิ่ง หรือ FC บ่าวสิงคานอยากเบิ่งเนาะผมเองบ่าวสิงคานก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ลำบากแน่ครับ ผมเองบ่าวสิงคานอุ๋งอิ๋งไปเล่นอยู่ไสหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่ไสผมก็ไปตลอดเด้ ผมไปเบิ่งตลอด ว่าผม มักติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ อุ๋งอิ๋งมาอยู่อีก ผมก็เลยไปตลอดครับพี่น้องเพื่อไปเบิ่งเนาะ เอาพี่น้องเฮาของบ่าวสิงคานก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ก็โอ้ รู้สึกว่าคนหลายแฮงครับพี่น้อง คนเต็มหน้าศาลผมเองก็อยู่ข้างๆครับพี่น้องเข้าไปหน้าศาลก็บ่ได้ครับเป็นคนหลายแฮงนะแออัดแฮงอู้ คนเป็นลมไปแล้ว2-3คนครับพี่น้องยังดีมื้อนี้อากาศยังเย็นอยู่ ลมพัดวีๆเนาะมื้อนี้หันร้อนๆคือซุมื้อนี่คือสิโอ้สิเป็นลมหลายอยู่ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างๆหน้าศาลครับพี่น้อง มีโอกาสเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็ลุกมาก่อนเพิ่นก็ซื้อพวงมาลัยซื้อน้ำแดงซื้อน้ำเพื่อสิมาถวายแม่ฮันนี่ครับพี่น้อง มาถวายก่อนขอพรก่อนเนาะซ้ำอุ๋งอิ๋งมาฮอดครับพี่น้องเอาเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสอันดีก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะว่ามื้อนี้อุ๋งอิ๋งเพิ่นสิมาแก้บนอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับพี่น้อง ผมเองก็เลยเฮ็ดคลิปเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำ เพื่อพี่น้องเขาสนใจอยากเบิ่งเนาะ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองก็เฮ็ดคลิปอยู่ศาลแม่ฮันนี่ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมล่ะของบ่าวเชียงคาน มื้อนี้มีโอกาสได้มาในเพิ่นเนาะ ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ เพื่อเป็นสิริมงคลของผม หรือของพี่ของน้องผู้ที่ได้เบิ่งเนาะ
ผู้ใดมีบุญวาสนา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามบ่าวเชียงคานไว้นำครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนำแน่ครับพี่น้อง ผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามบ่าวเชียงคาน หรือเข้ามากดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคานก็ดี ผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมบ่าวเชียงคาน ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ผมเองก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ พอใส่อยู่
ผู้ชายเสื้อขาวบ่จ้า